ที่โน่นนะมีหาดทรายสวย น้ำนี่ใสแจ๋วเลย
เหรอ
ข้างล่างก็มีปะการังด้วย พวกปลาเล็กๆสวยน่าดูเลย อยู่ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นหรอก
ไอเด็กสมัยเนี่ย มันไม่รู้สำนึกสมั่งเลยว่าพ่อแม่รักมันมากแค่ไหน ทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อตัวมันและอนาคตของมัน ดื้อรั้น
จอดตรงเนี้ย
อ้าวทำไมล่ะ ไปส่งให้ที่บ้านไม่ดีเหรอไม่ต้องเดิน
พี่เขากลัวพ่อ
พ่อดูเหรอ
มันเป็นความผิดของสังคม สังคมที่ไม่สมดุลกัน
แม่ แม่อย่าทำอย่างนั้นนะ
โอ้ยนี่มันอะไรกันโว้ยนี่โว้ยเออ ฮะ ไอ้ทำ เอ็งเป็นอะไรไปอะฮะ
แม่ ฉันขอโทษจ้ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปห้ามนั่งหน้ารถไอ้ทำเป็นอันขาด เข้าใจไหม คุณรักลูกสาวผมไหม ผมถามว่ารักหรือเปล่า ถ้าจะให้ผมพูด
ตายสิได้ก็ดี จะได้สมใจพ่อ
ไม่เอาหน้าคิดมากไปได้ ที่เขาตีตัวก็เพราะเขากลัวว่าตัวจะไปทำเสื่อมเสียต่างหากล่ะ นะหัวน่ะแกรักตัวนะแต่แกยังยอมรับสภาพสังคมของพวกเราไม่ได้เท่านั้นเองอะ
หันหลังมา
อย่าเข้าไป
ปล่อยกู
สิ่งที่รักที่สุดของเพื่อน มีไว้ให้คนที่เพื่อนรักที่สุด
อ้าวไอ้ทำไปไหนวะ
ไปที่สะพาน
ไปทำไมวะสะพานน่ะ
ชาติก่อน ถ้าเราทำบุญร่วมกันไว้มากพอ ชาตินี้ คงจะไม่มีใครแยกเราจากกันได้หรอก
ฟ้าคงมีดาราเรียงรายพร่างพรายนภา น้ำก็มีปูปลากระจายแหวกว่ายในนั้น เพชร หรือมีราคาเพียงใดก็ไม่สำคัญ หากฉัน มีเธอเป็นเพียงดวงใจหนึ่งเดียวก็พอ
ไม่ต้องไปแยกมัน กูพยายามแยกมันมาตลอดชีวิต ไม่คิดเลยว่าความรักของมัน จะจริงจังต่อกันถึงเพียงนี้